ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะครับ ประจำวันพุธที่ 6 ตุลาคม 2564 นะครับ
ครับ
พบกับผมในบุญพรวศินวันนี้มาแทนคุณเล็กนะครับ แล้วก็เจ้าเก่าฮะคุณรัชพลเหล่าวานิชนะครับ
ฮะ ครับผม
คุณโก้นะครับ
วันนี้นะเราก็จะมีสัมภาษณ์ทางกรรมการผู้จัดการของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท หรือแซมที่เรารู้จักกันดีนะฮะคุณธรัฐพรเตชะกิจขจรนะฮะ
ครับ ครับ
ก็จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของคือตอนนี้เนี่ยนะตลาดอสังหาริมทรัพย์มือสองเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะในกรณีของพวกที่เขาเรียก NPA เนี่ยก็คือเขาเรียกอะไรทรัพย์รอการขายนะฮะ
ครับ อืม
มันก็มีการทำการตลาดกัน ค่อนข้างจะคึกคักเลยนะฮะ
คึกคักเหมือนกัน คึกคัก
แล้วก็ทางแซมนี่เขาก็มีสินทรัพย์NPA นี่อยู่ดีๆอยู่หลายที่อยู่พอสมควรแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรออกมามากมายก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยเอามาฝากกันนะฮะวันนี้คุยกับทางคุณธรัฐพรนะฮะสวัสดีครับ
ครับ อืม ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณรัชพลครับผมครับ
ครับผม
อยู่กับคุณในบุญด้วยครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณไพบูลย์ครับ
ครับผม
ครับ มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ สินทรัพย์ NPA ที่อยู่ในมือของแซมเนี่ยนะฮะก็บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทซึ่งโดยปกติเราก็โอเคว่าเขาเรียกอะไรนะ Good Bank Bad Bank เนาะมันก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่นู้นวิกฤต
อืม 40
เศรษฐกิจตอนนู้นแล้วก็เกิดลักษณะที่
ครับ
มีบริษัทบริหารสินทรัพย์เกิดขึ้นก็จะมีการ เอาสินทรัพย์ที่อาจจะมีปัญหาในอดีตเป็น NPL เป็นอะไรต่างๆแล้วก็เอามาประมูลขายใช่ไหมฮะ ก็ คุณธรัฐพรขยายความได้เลยฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะสถานการณ์ของพวกสินทรัพย์ไอ้ NPA ทุกวันนี้นะฮะ
ครับก็ต้องเรียนว่าสินทรัพย์NPA หรือ เขาเรียกว่าเราเรียกว่าทรัพย์สินรอการขายเนี่ยฮะ
ฮะ
ครับ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างหนี้แล้วกันนะฮะ
ฮะฮะ
อืม
ซึ่งการปรับโครงสร้างหนี้ก็อาจจะเราก็จะได้เป็นตัวทรัพย์นี้มานะฮะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของตัวหนี้เสียอะไรต่างๆนะครับ
อืม ฮะ
ก็เราทำนี้มาผมว่าเราทำ ในอยู่ในธุรกิจนี้มาเป็นหลายสิบปีแล้ว
ฮะ
ครับ
ประมาณ20 ปีแล้วก็มีทรัพย์ที่ออกมาขายเนี่ยก็เป็นจำนวน
อืม
มากนะฮะก็ต้องบอกว่ามีทั้ง ผู้สนใจเนี่ยเข้ามา ทั้งลงทุนทั้งซื้อไปใช้เองเนี่ยเป็นจำนวนมาก
อืมฮึ อืม อืม
นะฮะถ้าณปัจจุบันเองเนี่ยในมือของเราเนี่ยมีทรัพย์ทั้งหมดเนี่ย 2,700 รายการคิดเป็นมูลค่ารวมก็
2,700 รายการอืมฮึ
ใช่ครับคิดเป็นมูลค่ารวมก็ 15,000 ล้านบาท
ครับ
อืม
นะครับครับผมครับ
อืมอันนี้เราประมูลมานานหรือยังฮะเป็นของเก่าแล้วก็มีของใหม่อะไรเข้ามาเพิ่มเติมไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็จะเป็นผสมกันฮะของทั้งของเก่าที่ยัง อยู่ในระหว่างการขายนะฮะ
อือฮึ
กับของใหม่ที่เราได้จากการปรับโครงสร้างหนี้มานะหรือว่าไปซื้อจาก
อืม
กระบวนการขายทอดมานะครับ
ครับ
อืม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 
ครับผม
อืม
แล้วไอ้2,700กว่ารายการนี่มูลค่ารวมๆสักเท่าไหร่ฮะ
15,000 ล้าน
15,000 ล้านเนี่ยนะ
อืม
ใช่ครับ 15,000 ล้านครับ
แล้วตอนนี้เราก็จะทยอยออกมาเปิดประมูลขายทีนี้ด้วยลักษณะตั้งแต่มีโควิดเนี่ยลักษณะ การทำประมูลขายนี่มันเปลี่ยนรูปแบบอะไรยังไงไหมฮะ
ก็จริงๆถ้าของแซมเองเนี่ยฮะเราก็จะมีขั้นตอนว่า เราจะประมูลขายในครั้งแรก
ฮะ
อืม
นะฮะและถ้าผลประมูลออกมาก็ยังไม่ได้มีผู้ที่สามารถที่จะเข้ามาเขาเรียกว่าประมูลซื้อไปได้
ครับ
อืม
นะฮะในรอบต่อไปก็จะเป็นการเรียกว่าขายตรงได้เลยฮะไม่ต้องประมูลอีกต่อไปนะก็คือเราจะมีราคาที่
อืม อ๋อ
list อยู่นะฮะก็ถ้าตกลงบนราคานั้นได้
อืม
ก็ถือว่าปิดดีลได้เลยครับ
อืม
ครับอืมแต่นี้สมมุติผมสนใจกระบวนการมันต้องทำยังไงบ้างฮะ
ครับก็ สามารถ access เข้าหาดูข้อมูลได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเว็บไซต์ของทางแซมเอง
ฮะ
นะฮะเรื่องของตัวแอปเราก็มีนะฮะแอปที่จะโชว์ตัวทรัพย์ต่างๆเหล่านี้ฮะแอปของเขาเรียกว่า
ครับ
แซม เดี๋ยวนะแอปของ SAM NPA นะฮะซึ่งก็สามารถเข้าได้ทั้งระบบ
อืมอืม
Android แล้วก็ iOS
ครับ
นะฮะหรือติดต่อ
อืม
call center ก็ได้นะฮะที่เบอร์
อืม
02 686 1888นะหลังจากดูรายละเอียดทรัพย์แล้วนะฮะเพื่อดูราคาแล้วก็ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะคุยตกลงกันได้ครับ
อืม ฮะฮะ
อืม
อืมแต่นี้เอาสมมุติไล่ทีละกระบวนการนะฮะว่าสมมุติว่าผมอยากเข้าไปประมูลสมมุติว่าเข้าไปในเว็บไซต์ของแซมที่ว่าเนี่ย ก็ไป
ครับ
ที่ไอรายการทรัพย์ประมูลใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็
ก็จะมีทั้งสองอย่างฮะก็คือเป็นทรัพย์ที่ถ้าเป็นที่ประมูลก็ต้องเสนอยื่นซองราคามานะฮะแต่ถ้าเป็นทรัพย์ที่ตรงเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งเจตจำนงตรงได้เลยบนราคาที่เรากำหนดไว้
ฮะฮะฮะ ฮะฮะ คือเข้าไปดูเลยใช่ไหมฮะ
ระบุไว้แล้ว
อืม
ใช่ครับแต่เราจะมีระบุราคาไว้เลยครับ
อืม
อืม
อืมอืมอืมแต่ไอ้เวลามาประมูลมันก็ต้องมีราคาตั้งต้นก่อนใช่ไหมว่าประมาณสักกี่ตังค์ เวลาเราเข้าไปดูไอ้ทรัพย์รอการประมูลเนี่ย
ครับครับใช่ฮะใช่แต่ก็ขึ้นอยู่กับการแข่งขันละณจุดนั้น
อืม ฮะ ฮะ
อืม
เพราะเราก็ไม่ทราบว่าจะมีใครเข้ามาประมูลที่ราคาอะไรเท่าไหร่บ้างครับ
อืมอืมแล้วก็บางส่วนอย่างที่ว่าถ้าครั้งที่หนึ่งยังขายไม่ได้รอบต่อไปนี่ขายตรงได้เลยมันก็จะไปอยู่ใน
อืม ใครตรง
ได้ครับ
NPA list เลยใช่ไหมฮะ
อืม
ได้ครับครับผม
อืมอืมอืมแล้วตอนนี้เห็นว่ามันมีโปรโมชั่นมีอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เราเล็งเห็นว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่ก็ต้องบอกว่าโดยผลกระทบนะทางด้านโควิดนะซึ่งกระทบต่อเรื่องของตัวสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็กำลังซื้อนะฮะก็ในปีที่ผ่านมาแต่เราก็มองว่าณโอกาสเนี่ยเป็นโอกาสอันดีนะฮะเพราะว่าผมคิดว่าเองปีหน้าเองสถานการณ์ก็คงคลี่คลายขึ้น
ฮะ
ครับ
อืม
นะฮะ กำลังซื้ออะไรต่างๆหรือความต้องการของนักลงทุนที่ยังรออยู่ก็จะกลับมานะฮะเราก็เลยมีการกระตุ้นนะมีโปรโมชั่นให้คนที่คิดว่า
ครับ
ช่วงนี้พร้อมจะกลับมาละนะฮะก็จะเป็นเรียกว่าโครงการที่เรียกว่า
อืม
แซมฟรีโอนไม่อั้น
อืม
อืม
นะฮะซึ่งเราจะช่วยออกค่าธรรมเนียมในการโอนกรรมสิทธิ์ 2% ให้กับลูกค้าที่ซื้อทรัพย์ทุกประเภทนะฮะ
อืม
อืม
ประเภทขายตรงที่มีมูลค่ามากกว่า10ล้านบาทครับ
อืมเฉพาะ10 ล้านบาทขึ้นไปอืม
อืมอืม อืม
ใช่ครับ
อืม
ครับ อืมแล้วโดยปกติสมมติติ้งต่างว่าไปประมูลนะฮะมันเราต้องมีวางค้ำมีซองเซิงอะไรไหมฮะ
เอ๊ะ
ครับถ้าจะมาประมูลก็จะมีวางในค้ำประกันจริงๆมาซื้อตรงก็เมื่อคุยดีลตกลงแล้วก็ต้องวางเงินค้ำประกันเหมือนกันฮะ
อืม
ก่อนที่จะไปเซ็นสัญญาแล้วก็มีการจะชำระเงินงวดสุดท้ายฮะ
อืม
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 ก็ต้องมีการวางค้ำประกันเหมือนกันครับ
ครับแต่เข้าใจว่าก็จะมีเงื่อนไขผ่อนปรนให้พอสมควรในช่วงเหมือนโปรโมชั่นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เรื่องค้ำประกัน รู้สึกจะไม่ได้มีในโปรโมชั่นนะฮะโปรโมชั่นเรา
ฮะ
จะช่วยในเรื่องของตัวค่าโอนใช่ครับเป็นหลัก
ค่าโอน อ๋อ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 ฮะ
อืม เอ๊ะจุดเด่นของแซมนะฮะในส่วนของทรัพย์เนี่ยเราเด่นตรงไหนฮะ
ก็ต้องบอกว่าเราเองมีทรัพย์ที่ครอบคลุมหลากหลาย
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่านะฮะ
อืม
อืม
เป็นที่พักอาศัย
ครับ
อืม
นะครับเป็น โกดังโรงงานนะฮะเรามีค่อนข้างหลากหลายประเภทซึ่งตอบโจทย์กลุ่มไม่ว่าจะเป็นทั้งนักลงทุนหรือว่าผู้ที่จะซื้อไปเพื่อไปใช้จริงๆ
อืม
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 นะฮะเรียกว่ามีครอบคลุมทุกจุดในทุกประเภทเลยครับ
ครับ
แล้วผมคิดว่าราคาเองก็เราตั้งราคาที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสม
อืม ครับ
มีความน่าดึงดูดใจ
อืม อืม
อืม
นะครับ
อืมอย่าง เดือนนี้จะมีประมูลขายเยอะไหมฮะ
ก็จริงๆอย่างที่บอกฮะก็คือถ้าเป็นทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 2,700 รายการ
ฮะ
นะฮะบนเชลฟ์ของเรานะฮะบางส่วนจะเป็นประมูลบางส่วนก็จะเป็นขายตรงละ
ฮะ ครับ
ครับ
อืม
ก็ส่วนใหญ่นะฮะประมาณ2 ใน 3จะเป็นที่ดินแล้วก็ที่พักอาศัย
ครับ
อืม
นะฮะครับ
อืมอืมอืม แล้วเราจะประมูลนี่เวลาประมูลนี้เป็นเดือนหนึ่งหนหนึ่งหรือยังไงฮะมีทำ
อ๋อไม่ฮะไม่ฮะประมูลอันนี้คือ ตลอดได้ตลอดเลยครับ
อืม
นะแล้วแต่ ตัวสินค้าที่เราขึ้นถ้าขึ้นประมูลเราก็จะมีช่วงของการประมูล
ฮะ
นะฮะ
ฮะ
ถ้าช่วงพ้นช่วงไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีผลไม่มีผู้ที่ชนะผลการประมูลเนี่ย
อืม
นะฮะครั้งต่อไปก็จะเป็นการขายตรงละนะฮะแต่เราก็ทำตลอดเวลาเราไม่ได้ทำเป็นเหมือนเป็นรอบๆเหมือนกับ
อืม ครับ
การประมูลที่อื่นฮะแต่เราก็คือได้ตลอดเวลาครับ
อืม
อืม อย่างตอนนี้มีพอมีแนะนำให้สินทรัพย์ที่น่าสนใจ บางรายการที่เรามองว่าเออมันเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะมีคนสนใจอะฮะ
ครับจริงๆมีเยอะนะฮะ
ฮะ
ครับ
ก็ถ้าใช้เวลาพูดคงหลายชั่วโมงนะฮะตอนนี้ก็คือ
อืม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 
<laughs>
ให้ทีมเขาคัดมาแบบที่คิดว่าน่าจะ เป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเป็นผู้คนที่สนใจเรื่องของการทำมาค้าขาย
เด่นๆนะอ่าฮะอ่าฮะ ฮะ
อืม
นะฮะเรามีตึกแถวทำเลที่เจริญกรุง
ฮะ
นะฮะย่านไชน่าทาวน์เลยใกล้กับสถานี
อืม
รถใต้ดินที่วัดเล่งเน่ยยี่ใกล้มาก
ฮะ
อ๋อ
นะฮะแค่300 เมตรเอง
อืม
อ๋อ
นะฮะ มูลค่าก็ประมาณ27-28 ล้าน
อืม
อืมฮึ
ซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
ครับ
ครับ
อืมอืม
นะฮะแล้วถ้าเป็นเรื่องของตัว เรื่องของทำเลนะฮะสำหรับ ทำเรื่องของตัวคอนโดโฮมออฟฟิศเนี่ยฮะเรามีที่ใจกลางเมืองแถวนนทบุรีนะฮะ
อืม
อืม
4 ไร่เศษนะซึ่งสามารถพัฒนาโครงการได้พอสมควรเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ใกล้
อืม
MRT สายสีม่วง
อืม
อืม
นะฮะ
อันนี้เป็นที่ดินเปล่า
ใกล้ทางห้าง ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ฮะฮะฮะอืม
ก็มีใกล้ห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ด้วยนะฮะ
อืม
อืม
มูลค่าก็ประมาณสัก103 ล้านบาทนะ
ครับ
อืม
ฮะซึ่งก็เป็นแค่เป็นต่อตารางวาก็ประมาณแค่ 63,000 เอง
อืม
อืม
นะฮะถูกมากนะฮะในการที่จะเอาไปนำไปพัฒนาต่อนะฮะ
อืมอืม
อืม
ก็ยังมีอีกหลายหลายผืนเลยฮะที่ดินถ้าเป็นต้องการที่ดินใหญ่ๆเลยนะฮะสำหรับที่จะไปทำเรื่องของโครงการนะฮะก็จะมี400
ฮะ
ไร่นะฮะอยู่ตรง
ฮะ
นครปฐมนะฮะตรงสายถนนใหญ่นะฮะสายพระประโทนบ้านแพ้วนะฮะ
อืม
อืม
ก็เลี้ยวเข้ามาจากทางสายเพชรเกษมไม่ไกล
อืม
นิดเดียวเองฮะ
อืม
เป็นถนนสายใหญ่อันนี้400
อืม
ไร่เลยนะฮะ
อ๋อ
อืมอืมอืม
ก็มูลค่าก็ประมาณ311 ล้านถ้าคิดเป็นต่อตารางวาก็แค่
อืม
2,000 บาทต่อตารางวา
อืม
อืมอืม
โอ้โห นี่คือแค่ตัวอย่างเนี่ยจริงๆเรามีในมือที่เป็นสินค้าที่ผมว่าน่าสนใจเยอะมากเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
อืม
อืมอืม
เอ๊ะทรัพย์ประเภทไหนที่คิดว่าตอนนี้คนกำลังสนใจอยู่ฮะเป็นบ้านเป็นทาวน์เฮาส์หรือว่าเป็นที่เปล่าฮะ
ก็ผมคิดว่า ทุกอย่างครับเพราะว่ากลุ่มของคนที่เข้ามาเนี่ยคนที่เข้ามาซื้อมีหลายหลากหลายประเภท
ครับ อืม
นะฮะถ้าเป็นกลุ่มเป็นนักอุตสาหกรรมนะฮะก็จะสนที่ที่เราสามารถไปทำโลจิสติกได้
ครับ
อืม
นะฮะเพราะว่าณวันนี้ผมคิดว่าเรื่องของโลจิสติกเนี่ยเป็นเรื่องที่ กำลังมีแนวโน้มที่มาเติบโตค่อนข้างดี
ครับ
นะฮะเรื่องของโกดังนะฮะที่สามารถที่ไปตอบโจทย์เรื่องโลจิสติกได้นะ
อืม
เรื่องของ
อืม
residential แน่นอนฮะผมคิดว่าคนนะเริ่มที่จะมองขยับขยายนะรูปแบบในการลงในการที่จะไปอยู่อาศัยในลักษณะที่เป็นบ้าน
อืม อืม
เดี่ยว
อืม
นะฮะในปริมณฑลนะฮะติดกับรถไฟแล้วก็จะใกล้กับการ เขาเรียกว่าไอ้การคมนาคมนะที่จะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของตัวถนนทางด่วนหรือรถไฟฟ้าไปถึงนะฮะเพราะคนก็เริ่มที่จะมองถึงเรื่อง
ครับ
new normal นะฮะไปอยู่นอกเมืองบ้างอะไรบ้างนะ
อืม
ก็ผมว่ามีทุกในทุก segment นะครับครับ
อ่าอืมเรียกว่า
อืม
แวะมาที่แซมเนี่ยคือมีครบ หมด
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่คนที่มีกำลังน้อยๆไปจนถึงคนที่มีกำลังมากๆที่เป็นผู้อยู่อาศัยหรือว่าเป็นผู้นักลงทุน
ใช่ครับ
คืออย่างสมัยก่อนนะเวลาประมูลขายทรัพย์ทอดตลาดแบบเนี้ยมันก็จะมีพวกเขาเรียกอะไรนักเก็งกำไรหรือบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะที่ซื้อมาแล้วก็ไป renovate อะไรเงี้ยนะฮะเพื่อจะปรับปรุงให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนี้มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมฮะ
มีฮะมีก็ต้องบอกว่า อย่างที่บอกครับกลุ่ม ผู้ซื้อที่เข้ามามีความหลากหลาย
ครับ
นะฮะในกรณีที่เป็นบ้านที่เรียกว่าอยู่ในสภาพที่เรียกว่า
อืมอืม
ยังต้องการการปรับปรุงพัฒนา
อืม
มันก็จะมีลักษณะนั้นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นแบบคน
อืม
นักรีโนเวทเข้ามาเพื่อที่จะ ซื้อไปเพื่อที่จะไปพัฒนาต่อแต่
ครับ
อืม
ในกรณีที่เป็นบ้านที่เรียกว่ามีความพร้อมในตัวเองอยู่แล้วเนี่ย
อืม
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นผู้ซื้อใช้จริงนะครับ
อืมอืมทีนี้หลายคนอาจจะกลัวเวลาพูดถึงเวลาไปประมูลไอ้สินทรัพย์ NPA เนี่ยก็คือว่า บางครั้ง มันติดคดีความอะไรกันอยู่แล้วพอถึงเวลา ผู้อยู่อาศัยยังคงอยู่ แล้วก็เวลาสมมติประมูลได้แล้ว ก็ไปไล่เขาก็ยากอะไรเงี้ยอันนี้เนี่ยเรามีปัญหาพวกนี้ไหมฮะ
น้อยฮะน้อยเพราะว่าเราเน้นย้ำเรื่องคุณภาพของอย่างแรกคือคุณภาพของ ทรัพย์ที่จะขึ้นมาประกาศเนี่ยเรียกว่าต้องพร้อมคำว่าพร้อมก็
อืม อืม
อืม
คือว่าพร้อมในแง่ของตัวสภาพของทรัพย์เองสองคือพร้อมในแง่ของการที่จะเข้าไปเพื่อใช้ประโยชน์
ฮะ ฮะ
ครับ
อืม
นะฮะงั้นเนี่ยเราในแง่ทางกฎหมายทาง NPA เนี่ยเรามีสิทธิ์เต็มที่ในการที่จะเข้าไปบริหารจัดการตรงนั้น
ครับ
นะฮะเราก็ใช้เรียกว่าก็ใช้ สิทธิ์ของเรานะฮะใช้เรื่องของตัวอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะ
อืม
make sure ว่าไม่ให้มีประเด็นต่างๆที่จะผู้ซื้อเข้ามาแล้วจะไปมีปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยผมว่า
อืม
อืม
น้อยเคสมากฮะเราส่วนใหญ่เราจะบริหารจัดการได้ทั้งหมดครับผม
ครับอืม
อืมอืมอืม
เอ๊ะทรัพย์2,700รายการนี่ทั่วประเทศเปล่าฮะหรือว่าเน้นอยู่พื้นที่ไหนครับ
ทั่วประเทศฮะทั่วประเทศ
อืมอืม
นะฮะถ้าเป็นก็จะมีแต่ว่าถามบอกว่ากระจายไปที่ไหนบ้างเนี่ยเราก็เน้นหนึ่งก็คือกรุงเทพปริมณฑล
อืม
ครับ
ครับ
นะสองก็คือหัวเมืองใหญ่ต่างๆนะฮะไม่
อืม
อืม
ว่าจะเป็นเชียงใหม่ขอนแก่นอุดรธานี สุราษฎร์อะไรประมาณนี้ฮะเราก็จะเน้นหัวเมืองใหญ่ๆครับ
ครับ
อืม
อืม
แล้วสมมุติพอประมูลหรือแม้แต่ซื้อตรงเนี่ยนะฮะแล้วเรามีระยะเวลาคือก็ยังต้องยอมรับว่าเรื่องเงินทองบางทีมันก็ต้องไปกู้ใช่ไหมฮะเพื่อมาจ่ายเรามีระยะเวลาให้มากน้อยแค่ไหนกว่าจะโอนกันอะไรเนี่ย
ครับตัวนี้เราก็มีช่วงระยะเวลา ช่วงระยะเวลาที่จะ ชำระงวดสุดท้ายนะฮะก็คือวางมัดจำก่อนช่วงงวดสุดท้ายน่าจะ90วันนะฮะ
ฮะ ฮะ
อืม
ได้สูงสุด 90
อืม
ประมาณ 3 เดือนอืม
วัน
อืม
ครับ
ก็เผื่อไปทำกู้ทำอะไรอย่างงั้นใช่ไหมฮะอืม
ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับครับอืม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 
อืม
นอกเหนือจากพวกสินทรัพย์ NPA แล้วตอนนี้แซมมีโปรโมชั่นอะไรอย่างอื่นไหมฮะ
ก็คือ ถ้าเป็น NPA ก็จะมีอันนี้เป็นหลักโอนกรรมสิทธิ์แต่ก็เดี๋ยวก็คือคงดูว่าต่อไปจะมีอะไรมาเพิ่มเติมนะฮะเพราะด้านอื่นก็จะเป็นด้านสายงานธุรกิจอื่นละ
อืม ครับ อ่า
อืม
ซึ่งคงไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
อ่า
NPA ฮะ
ครับผมครับผมอ่าฮะฮะอ่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ
อืม อืม
ได้ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ
คร
ผมครับ
ครับผมสัวัสดีครับ
บครับครับ
ก็เชิญชวนกันมานะฮะมาดูก่อนก็ได้นะฮะดู
ครับ
ครับผม
ก่อนลองเข้าไปดูนะฮะเผื่อที่จะมีอะไรสนใจเพราะว่าเรามีหลากหลายจริงๆครับ
เออเออ ครับผมครับครับฮะวัน
อืม
ได้ครับ
นี้ต้องขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับคุณธรัฐพรเตชะกิจขจรนะฮะ
อืม ครับ
ก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะฮะจริงๆอาจารย์เป๋งไปเปิดในเพจเขาดูสักนิดหนึ่งก็ได้ฮะว่าเขาเมื่อกี้เห็นแวบๆอะไร21ตุลาเขาจะมีอะไรฮะ ไอตัวเพจเขาฮะเนี่ย ปล่อยหมัดเด็ดบ้านดีทำเลฮอต
อ๋อเขามีงานประมูล21 ตุลา
จะมีงานประมูล 21 ตุลา 64 นี้เป็นทรัพย์สิน NPA ณ ห้องประชาชื่นของที่แซมเขาเหรอ
ครับ
นะก็ลงทะเบียนแล้วก็ยื่นซองประมูลภายในวันที่
อืม
12 ตุลา 64 นะฮะมีรายละเอียดอันนี้ไหม คุณพี่เป๋งเปิดดูหน่อย นะเผื่อว่าจะมีทรัพย์เด็ดๆอะไรนะฮะ
ข้อดีของลักษณะของการเป็น NPA เนี่ยคนซื้อได้อะไรบ้าง
ข้อดีคืออะไรฮะ
ข้อดีคือหนึ่งได้ราคาที่ถูกกว่า
ความหมายคืออะไร อ๋อ
ใช่ไหมได้ราคาที่ถูกกว่าได้อะไรอีกไหมในความคิดคุณ
ได้เหรอ
ถ้าเทียบกับเราไปซื้อของใหม่ หรือทำเลอาจจะได้ทำเลที่เราต้องการ
ใช่
สำคัญคือราคากับทำเลใช่ไหม
ฮะฮะ
ที่เราถ้าเรา
แต่ทีเนี้ยปัญหาของบ้าน NPA ส่วนหนึ่งที่เขากลัวกันเวลาไปประมูลเนี่ยก็คือพอถึงเวลาแล้วมันมีผู้อยู่อาศัย
ผู้อาศัยเดิม
แล้วก็ แล้วก็ไปขับไล่ไปอะไรก็ยาก
อันนี้แหละต้องดูที่ความน่าเชื่อถือของเจ้าที่เอาเข้ามาประมูลอย่างของแซมนี่ผมเข้าใจว่าน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเคลียร์
อืม อืม เขาเคลียร์ทางกฎหมายกันไประดับแล้วอืมอืม
เขาเคลียร์ให้ชัดเลยว่าเพราะฉะนั้นใครจะมาได้ไปก็คือจบ
อืม
ได้ไปอยู่อาศัยจริงๆหรือว่าได้ไป ปรับปรุงจริงๆไม่ต้องมีปัญหา
ครับ อืม
นะฮะซึ่งอันนี้
อืม
ผมก็ยังมองว่าตลาดไอ้ NPA เนี่ยก็ยังเป็นตลาดที่น่าสนใจอยู่เพราะว่า
อืม
ราคาไม่แพง
เนี่ยเดี๋ยว
ได้ทำเลถูกใจ
ลองดูก็ได้เอาว่าทรัพย์สินรอการขายใน list เขาเนี่ยเป็นอะไรบ้างมันจะมีบ้านมีที่ดินมีคอนโดใช่ไหมน้องเป๋งลองไล่บางหมวดมาดูก็ได้นะฮะ
อ่า อ่า
คือปกติเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยพวกทรัพย์สินรอการขายแบบเนี้ยมันก็จะมีคือคนไทยอ่ะยังไม่ค่อยชอบลักษณะบ้านมือสอง
ไม่ชอบ renovate หรือเปล่า
เพราะมีความรู้สึกว่ามันต้องไป renovate แล้วบางคนก็เชื่อถือในบางเรื่องใช่ไหมบอกว่าเอ๊ะ
อืม
บ้านที่ ยึดมาแบบเนี้ย
อืม
มันอาจจะทำมาค้าขายไม่ดีเปล่าเพราะว่า
<laughs>
ใช่ไหมเป็นหนี้เป็นสินไงแล้วก็จะมีปัญหา
อืม
ก็เลยอาจจะตะขิดตะขวงใจที่จะไปประมูลแล้วก็เอามาเป็นที่อยู่อาศัย
อืม อืม
ใช่ไหมหรือบางคนอาจจะคิดเชิงร้ายด้วยซ้ำว่ามันไปในเชิงลึกลับอ่ะ
โอ้
อาถงอาถรรพ์อะไรแบบเนี้ยฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจ
โอ้ โห อืม
มันก็เลยกลายเป็นรู้กันอยู่ในวงในก็คือวงในหมายถึงว่าในธุรกิจที่เขาทำบ้านมือสองกัน
อืม
แล้วก็ พวกที่ไปประมูลเพื่อไป renovate แล้วก็มาขายไง
อืมแต่ผมว่า
แต่จริงๆเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าอย่างผมเนี่ยผมยังเคยนึกเลยนะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าจะซื้อบ้านเป็นหลังนาทีนี้เนี่ยเอ๊ะไม่เลวเว้ยถ้าจะไปหาซื้อบ้านแบบเนี้ย NPA เนี่ยแล้วมันอาจจะ
อืม
renovate นิดหน่อย
อืม
ถ้าเกิดว่า สภาพมันดีเนี่ยแต่ข้อเด่นของมันก็คือหนึ่งคือมันราคาถูกแน่
ไอ้นี่อ่ะที่ผมว่าจะเป็นจุดเด่นของมันก็คือราคา
ฮะคือมันราคาถูกแน่แล้วเราแค่เลือกทำเลที่เราคิดว่าเออใช่ใช่ไหมก็คือ
อืม
ก็ไปลองค้นหาดูมันก็เหมือนหาเพชรในตมนิดๆนะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดมันใช่ขึ้นมามันก็โอเค
โอ้ยราคาเขาดีกว่าเราไปซื้อบ้านใหม่นะ
เออเอาแล้วเนี่ยลองยกตัวอย่างบางพื้นที่ดูก็ได้เอาว่าราคามัน
หรือบางทีเนี่ย ครับ
มีคอนโดไหม ลองเข้าไปดูในคอนโดเนี่ย นะว่าคอนโด ราคามันเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ซึ่งในเว็บเขาเนี่ยเราก็สามารถหาได้นะ
โอ้มีแยกประเภทมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ
อันนี้นะห้องชุดที่ราชเทวี 55.85 ตารางเมตร ราคาเท่าไหร่เนี่ย 5 ล้านเหรอ 5,240,000 กว่าบาท
อืม
นะห้องชุดที่ราชเทวีนี้ไม่รู้ของโครงการอะไร เปิดเข้าไปดูได้ไหม ชีวาไทยราชปารภ
อืม
5 ล้านอ่ะ ใช่ไหมราคาต่อตารางเมตรตก 93,000 ราคาขั้นต่ำคือ 5,240,000 อย่างเงี้ย
หาซื้อได้ไหม
ฮะโห
ถ้าเป็นของใหม่
ราชเทวีคุณ
เนี่ยถ้าเป็นของใหม่
ฮะ
<chuckles>
ฮะแล้วไม่จริงๆชีวาไทยนี่ก็ไม่ได้เก่านะ
ครับอืม
แล้วก็ลองดูบางที่ที่น่าสนใจ
คือทรัพย์พวกนี้เนี่ยมันหลายหลายหลายสาเหตุที่มันกลายเป็นทรัพย์รอประมูลเนี่ยก็คือ ขาดเงินขาดผ่อนเออขาดผ่อนนะไม่ใช่ปัญหาอื่นนะปัญหาใหญ่ๆก็คือเขาไม่มีเงินผ่อน
ก็ไม่มีปัญญาผ่อนนะ ฮะ
ผ่อนต่อไม่ไหวก็คืนก็พูดง่ายๆก็คืนไปโดนเขายึดไปนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องก็เป็นอีกโอกาสหนึ่ง
ฮะ ฮะ อืม อืม คือตลาดบ้านมือสองบ้านเราเนี่ยมันยังไม่เหมือนเมืองนอกความต่างของเมืองนอกคือ อย่างสหรัฐเนี่ยตลาดบ้านมือสองมันเป็นตลาดใหญ่มากเพราะว่า
อืม
คนมันย้ายที่ทำงานไปตามที่ทำงาน
อ่า หรือตามขนาดของครอบครัวขยายขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
อ่า แล้วมันก็ตลาดมันก็เติบโตใช่ไหมแต่ว่าเมืองไทยมันตลาดมันไม่โต
อืม อืม
เพราะนั้นก็จะอยู่ในกลุ่มพวกนี้แหละ
อืม
ที่หลักๆแต่อันนี้ผมก็แนะนำนะว่าถ้าใครคิดอยากจะมีบ้านในยามนี้ที่อยากมีบ้านนะคอนโดอะไรก็ตามแล้วอยากได้ที่ราคาไม่แพงจนเกินไปนักเนี่ย
ครับ
ไปดูได้
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันคือภาวะแบบเนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะเห็น
ครับ
ราคาที่มันถูกกว่าปกติได้เยอะนะฮะ
ครับ อืมอืม
ลองไปเปรียบเทียบดูลองไปพิจารณาดูว่าน่าสนใจยังไง
ฮะ ครับอืม
นะฮะแต่อย่างที่เราเรียนย้ำกันก็คือ ราคาน่าสนใจ
ฮะ
นะฮะแล้วก็ทำเล
ฮะ ฮะ
ก็น่าสนใจ
ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันเรื่องอื่นนะมีเรื่องชวนคุย
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ ปัญหาหลังจากโควิดเนี่ยนะตอนนี้เขาบอกผู้คนเนี่ยอยู่ในภาวะเครียด
ครับ อ๋อ <chuckles>
นะแล้วก็หลายคนเนี่ยมีอาการที่เขาเรียกว่าเบิร์นเอาท์นะฮะ
โอ้
ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ผมว่ามันน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
ภาวะเกรียมไหม
หมดไฟ
ไม่เกรียมอ๋อหมดไฟ
อืม อืม
พักสักครู่ครับ